มากนัก
อืม
แต่ก็อดทนเลี้ยง
จื้นเฮ็ดจื้นว่าได้
เดียวเพราะไม่อยาก
จะ
เอ้ยอีพ่อเฮ็ดเจือเนาะลูกเนาะ
ให้ชาวบ้านนินทาว่าตัวเองไม่รักลูก จนกระทั่งนางสร้อยคำ
ลูกคำฮูว่ะลูกมาอาบน้ำแล้วลูกดีใจวะ
รักใหม่แต่งงานกับนายขาว
เมื่อกี้ลูกให้อาบน้ำแม่นบ่
ชายผู้ใหญ่บ้าน
เด้
และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
เออ
นางสร้อยคำตั้งชื่อให้ว่าอุไร
อี
นางกา
จะ
นางกา
หุ่นน่ะ
จ๋าแม่
มาหน่อยเอ
จ๋าเราอยู่ไห้น
ยมาหน่อย
โผล่มาแต่เสียงนางนี่ เอาผ้าน้องไปซักด้วย ขี้เต็มผ้าอ้อม
อื
เห็นไหม
ม อ้า
เสร็จแล้วอาบน้ำใส่ถุงด้วยนะ อย่าให้เห็น
อืม
จ้า
พี่ริพี่ไรหนีไปทางศาลเจ้าแม่นาคีอีกล่ะ
เอ้ย เอ้ย
ทำไมแม่ต้องห้ามฉันไม่ให้ไปศาลเจ้าแม่นาคีด้วยล่ะจ๊ะ
อืม อื
ข้าไม่ชอบงูเว้ย
มจะมาได้ค่อยน่ะ
อะไรที่เกี่ยวกับงู เกี่ยวกับนาคี พญานาค ข้าไม่ชอบทั้งนั้นแหละ งูนั่นแหละทำให้ครอบครัวเราวิบัติเนี่ย
แปลงดีๆให้ลูกแด้หุ่นน่ะเสื้อพื้นนี้นะ
วันนั้นข้าไปเพาะผ้าตีงู
<laughs> เสื้อพื้นนี้นะ
แล้วก็ตกใจด้วย
น่าได้
เฮ้ยเชื่อถูกไง
ทำให้คลอดเด็กก่อนกำหนดพ่อเองก็ไม่ต้องรีบมา
เชื่อถูกไงจู
ใจอันช่างมือแด
พลัดตกเขาตายหรอก จ้ะ
<laughs>
กา
อย่าอย่าดึงอ่าอย่าดึงขึ้นเออ
ไป แล้วออกไปซักผ้าในลำธาร
มันนั่นวะคำนานเรานุ่งตัวมากไอ้แกะ
แต่เห็นชาวบ้านคนหนึ่งเดินผ่านหน้าไปจึงร้องทัก
มันยากมันก็เน่าตัวคำอ่ะ
ป้าศรีไปไหนหรอ
อู้ลูกคนนึงเชื่อถูกไงแท้
ไปศาลเจ้าแม่นาคีเมื่อคืนนี้ป้าฝันบ่ค่อยดีว่าจะไปขอพรเพิ่นจักหน่อย
ลูกน่ะก็นุ่งเชื่อถูกไงแท้ดูนะ
ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเหรอจ๊ะป้า ก็ศักดิ์สิทธิ์เด้แต่ก่อนน่ะศักดิ์สิทธิ์คักกว่านี้แต่หลังๆสี่ห้าปีมานี่
อืมอ่ะ
ขอพรก็ขอได้แหน่บ่ได้แหน่
ลูกนะ